แบรนด์นะคะของน้องพีพีและน้องบิวกิ้นอ่ะ วันนี้ นะคะเชิญค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้แฟนคลับนะคะได้ ใกล้ชิดกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ ระหว่างนี้เนี่ยถ้าคุณอยากได้ของขวัญจากน้องพีพีและน้องบิวกิ้นนะเหมือนเดิมซื้อสินค้าของเรา500 บาทนะคะก็สามารถลุ้นรับความ limited edition แบบเมื่อกี้ได้แล้วก็มีของขวัญอื่นๆอีกมากมายนะคะอย่างเช่นหมอนหรือว่าจะเป็นถังสำหรับใส่อาหารด้วยนะแล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยนะคะทั้งสองท่านก็ให้เกียรติมาอยู่ที่บูธของเราแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองท่านเซ็นนะคะที่แผ่นป้ายพรีเซนเตอร์นี่นะคะ Monchou คำที่มีคุณค่านะคะเป็นที่ระลึกเป็นการเซ็นอวยพรนะคะให้กับ Monchou ด้วย นี่ เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเคลื่อนอันนี้เข้าไปให้กับน้องหน่อยนะคะ เอาล่ะทุกคนเป็นสักขีพยานนะต้อนรับพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Monchou สุดยอดมากๆนะคะความน่ารักนะของภาพยนตร์โฆษณายังมีต่อเนื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ทุกท่านติดตามเพจ Monchou เอาไว้นะคะและก็ support Monchou เอาไว้นะคะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทั้งสองท่านอวยพรนะคะ Monchou แล้วก็ เรื่องของกิจกรรมของเราในวันนี้ด้วยนะเพื่อให้ทุกท่านได้แบบเห็นกันชัดๆอาจจะบอกว่าขอให้ขายดีๆนะคะอย่างนี้นะคะเซ็นที่ ป้ายพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเราใน Monchou คำที่มีคุณค่านะคะวันนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าเราก็คือผู้เชี่ยวชาญนะคะในการผลิต นะคะอาหารสัตว์มา 15 ปีแล้ว แล้วก็เรื่องของ 40 แบรนด์นะคะทั่วโลกที่เราผลิตให้นะคะซึ่งวันนี้เรามีแบรนด์เป็นของตัวเองดังนั้นแล้วเนี่ยให้ทุกท่านนะคะที่รักสุนัขและแมวก็ติดตามได้มาอุดหนุนได้ อ่ะ เซ็น standee เลยเย้อันนี้ของว่าไม่มีใครจะขโมยกลับบ้านไปนะคะ <laughs> นะ เซ็นเลยสุดยอดมากๆนี่ โอเค แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะตอนที่น้องกลับให้ทุกท่านน่ารักแบบเมื่อกี้เลยนะคะเปิดทางให้น้องพีพีและบิวกิ้นเดินออกไปแบบเมื่อกี้สุดยอดแฟนคลับน่ารักมากๆวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่คุณน่ารักกันขนาดนี้ นี่คำที่มีคุณค่านะคะ ได้พบกับ ทั้งสองท่านแบบนี้ด้วยนะคะ เรื่อยๆเรื่อยๆบอกเลย แล้วก็ อย่าลืมนะคะติดแฮชแท็กนะคะไม่ว่าจะใน Twitter ใน Instagram หรือว่าใน Facebook นะคะ Monchou แฮชแท็กคำที่มีคุณค่านะคะเพื่อที่เราจะได้ติดตามนะคะ support ทั้งสองท่านแบบนี้แล้วก็แฮชแท็กบิวกิ้นแบบนี้ด้วยเพื่อที่จะแบ่งปันภาพน่ารักน่ารักแบบนี้ให้กับคนที่มาไม่ได้ให้เขาอิจฉาเราเล่นๆนะคะจะได้รู้ว่าวันนี้เรามาเจอพีพีและบิวกิ้นที่บูธ Monchou ติดแฮชแท็ก Monchou ให้เรานะ MONCHOU แบบนี้นะคะและอย่าลืมติดตามที่เพจของเราด้วยนะคะ Monchou เพชรฟู้ดนะคะกดไลค์ได้เลยโอเค เดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองท่านนะคะได้เดินเยี่ยมชมบูธเพื่อที่จะให้แฟนคลับของเราได้เห็นกันชัดๆทุกมุมเลยดีไหมโอเคไหม เพราะว่าด้านหลังมองไม่เห็นค่ะใครขออนุญาตนำน้องไปหน่อยค่ะดูแลน้องหน่อยนะคะโอเค นี่เห็นไหม เราอยากให้คุณได้เห็นทุกมุม
เอามาเอามา
นะคะ
กลับไปที่เดิม
โอเค จบแล้วโอเค ทุกคนคะเดี๋ยวเราขออนุญาตส่งทั้งสองคนไปเพียงแค่นี้ก่อนได้ไหมคะโอเคไหมคะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายก่อนค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่โอกาสหน้าแน่ๆเลยค่ะขอบคุณคุณพีพีและคุณบิวกิ้นมากๆเลยค่ะนะวันนี้ที่มามอบความสุขให้กับพวกเราแบบนี้ ต้องการเข้าไปในหัวใจเลยอย่างนี้เหรอ อยากให้เข้าไปในหัวใจเลยใช่ไหม ได้ใช่ไหม สลังเฮ สลังเฮไปอีก โอเคบ๊ายบาย เดี๋ยวขอให้ทั้งสองท่านเดินออกไปนะคะ เยี่ยมมากๆโอเค